ที่โทรศัพท์ไปเด้อ
แต่มันมุน
กับสบายดีอีกแล้วพี่น้องจ๋าเนาะ
กินยาก
เมนูตำปลาทูเบิดบ่ายเมนูใหม่ก้าวเข้ามาจ้ะ พันข้าวปุ้น
เต้เป็นอะไรกัน
บ่มีบ่ได้ลงไปเอาห้อย ยังนะห้อยยังนะ
เอาอันมา
ใส่ดอกจ้ะ มื้อนี้บ่มีจ้ะ
อยากกินนะละตุ้ย
ฉันจะกินกับลูกแปลที่มันบริอุดเดี๋ยวนี้นี่นำโลกไร
โอ้ย
บ่ท่านเบาเพราะว่า
โอ้ยเลยเอาผาเหมาะมา
ข้าวปุ้นใส่ซองฟิตไว้
น้อย
ห้อยกับกี้นั่นลงไป
ลวกพี่น้องเอ๋ย
เออมันกินมันลายนี่
ก็ไปเอานะแม่
กี้ลงไปนี่กันขึ้นมาเลย
เฮ็ดท่าได้น้อยไปซื้อแบบมาห้อย
จ้า จะดูคืนมันยังเด้เนาะพี่น้อง
ไปเอาหอยสลี
มือไม่ซะก่อน
เอาหอยสลี
เอาลวกเทละเครื่องก่อนนะเฮ้ย
ฮะ
จีอันนี้
คอยมีเยอะ
เท่าละน้อยเอา
มักเล่นในตัวที่นั่นได้เฮ้ย
มักเล่นกับมีแต่ซอยๆแล้ว บัดตัวบัดไส้ไข่บ่
มันมีไข่
แล้วฉันจะไปซื้อจังน้อยก่อนให้ลวกนี่แล้วก่อน
ก็ใส่
ตายกันก็บ่เอือกได้เลย
ว่า
ว่าไม่แล้ว
ผัว ผัว
ว่าไม่แล้วเฮ้ยบ่ได้จ้า
ไปซื้อไข่ให้แน่ผัว ไปซื้อไข่ให้เมียแน่ สบายดีพี่น้อง ไปไว้เมียสิเฮ็ดอัน
โอ้ไม่แล้วเออใส่ตัวนี้ก็ได้อีกแล้วเฮ้ยเบิ่งขวดเนาะ
ไข่ต้ม ไปซื้อเอาไข่ตัวเขาต้มแล้วนะ
เต่าเลยพี่น้องมันจะบ่ได้ยากขวดจ้ะ
นี่
เอาพื้นเต่าเลยเนี่ย
ไป ไปมันเฮ้ยเงินเถ่า20 บาท
เงินเจ้าก็มี
อันนี้ทงก็ได้
เงินคอย
คอย
อ้าวเงินขายมันกระดิ่งมาเช้านี่แล้ว
อืม
ไปซื้อข้าว
โอ้ไม่แล้วกันจนลืมว่าอันนี้ใช่อันนี้แล้วเป็นอะไรเฮ้ยมันจะบ่ได้ยากขวดนี่ก็ได้อยู่ได้ คือมัน ได้อยู่แฮกง่าย
ไป จะได้บาเลนนะกูเองก็มีเชื่อ
อีกแล้วบอก
เสือยัง
แม่
เชื่อพ่อ
พ่อ
มึงลงมาก็ได้
โอ้คือบ่เฮืองคือบ่ท่านเพิ่นนี้
ลองจับดู
ระวันบ่ได้ขู่นี่บ่หามันจำบ่ได้เฮืองนี่ได้ เออ
ว่าแก้แหละกะ
แซ่บเขาก็ลวกเอานั่นแหละนนก่อนมันสิเป็นเส้นเขาก็ลวกเอาแต่ว่าลูก
เขาบีบเจอน้ำห้อน
แน่ อันนี้ก็ดาวพอดคือกัน ได้ทุกคนนะ
ไหล มาตุ้มมาแก้นี่มา
พูดแล้วก็หยอดครับ
ซาบาท ซาบาทให้ยังน้อยซื้อไปทันแล้ว
สาบาทก็โหสิบหน่วยเก่าโลด
เอา เอาโนนนี่ครับ ความปักตัวดินลูก รวมด้วยช่วยกันจะเสร็จเร็วๆนะจ๊ะทุกคนเนาะกันแล้วเสร็จ
มาไง
อ่า
มันสิเป็นพ่อใหญ่ลูก
คืออย่างนะ
ลุงตุ้ย
แจวพันกระปุ้นพี่น้อง
ลุง
ลุงตุ้ย
อันนี้นะเท่าไหร่ก็จะซื้อนะ
อันนี้ของเอื้อย
คือหัวน้อย
หาสีใส่ใส่ป่ะเฮ้ย
อันไหน
ขวดแล้ว
ตะโคก
ใส่โคกโลดในใส่โคก
เดี๋ยวจะลืมนะใน
อ่ะใส่ปากก็ด้วยกันใส่ปากก็
เขามาให้บางเงินเมียเท่าไหร่
5 บาท ล้างถ้วยก็ล้างบ่วงไปแล้วพี่น้องเอ้ย
จ้า มีอย่างนี้ก็ต้องล้างแล้ววะเนาะ
ใส่สันบ่ได้มีหมดลูกสิบ่เอิ้นมาจำว่าเป็นผู้หญิงเด้อ เดี๋ยวตัวในใจอะไรได้
หมดลูกย้อน
อะไร
ยังเบิดอะไรแล้วมึงคำทอนจะเอา
ทำแล้วตึกนี่อะไรไป มันลูกเนี่ยมันย่อนบ่
บ่ มันเค็มจริงๆเลย
โอ้
โอ้ย หวาน
โอ้ย
เอ็ดมันแล้ว
สองคนก็แล้วไม่แล้ว
มาเอ็ดมาเอ็ดเนี่ยไปก่อนแล้ว
เอ้า
ฮะ
อันนี้
หมอแล้วทิ่มลงหมดงามมื้อแรงนี่มันมาโปอีอันกาบมามีเกียรติกับบ่ทิ่มลงคอย
อันนี้
เอากันหน่อยแล้วเอามา
อันนี้นั่นมักถั่วดิบสาวานซื้อมาขายตอนนั้นได้เฮ้ย TPN บ่
ตัวนั้นยังบ่ได้กินอยู่
บ่
ตัวพายุหยาจะบ่กินบ่
เอากะต้มกินอยู่
อันจะละน้อย
อันนี้นะคือว่าเอาไว้อันนี้ห้าไว้แล้วนี่แหละนี่เฮ็ดนู่นนี่นั่น
นะ
จงไว้ละว่า
เนาะเฮ้ย
กินเบิดแล้วก็เบิดก็ต้องจงแน่
กันนะเบิดแต่มื้อแรกคุณแม่ขวดกิน
คุณแม่โตนี่
คุณแม่กันฮีเว้ยได้กินนะ มื้อนี้ก็สิกินอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
อย่าเด้อบ่ได้กินเบิดมื้อเด้อ
เมื่อวานนี้ก็บ่ได้กินเบิดมื้อ มื้อนี้กินเบิดมื้อจ้ะ
ส่งเพลงให้แม่
เบิ่งเบิ่ง
บักทองขาแม่จ้ะ
โอ้
โอ้ย
ใครไปซื้อนั่นน่ะนะคันมีอันคันมีเน่ากระดัก
บ่ ไข่เก่า
เฮ้ยเอาสิใส่ใส่
เจ้าก็มีว่าว
แล้วไข่ดิบดูไข่สุกอันนี้นั่น
ไข่สุก
เดี๋ยวมาเอ็นนี่แล้วไข่สุกนะ
สรรหา
อ่ะพักส้มโฆษณาสักหน่อยพี่น้อง เออเอาพี่น้องล่าสุดข้าวปุ้นสิเปื่อยถิ่มเบิดละละ
พ่อบ่เฮยพ่อกันกินอยู่
บ่แล้วเฮ้ย กันเฮ็ดเฮ็ดเทื่อละหน่อย
เอาน้ำนี้มา
หรอ
เออน้ำร้อนมา เอาเทมา เทลงนี่เลย
เทลงนี่บ่เฮ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าสั่นอย่าสั่น
อ่ะพอ
จ้องฝน
พอน้อย ปุ้นเขาก็สิเปื่อย
นั่งอยู่เบิ่งก้นเลยโลกกำลังแหนมเลย
เฮ้ยกินเบิดบ่เฮ้ย
โอ้ยฮ้อนเด้
บ่
ฮะ
ลุงตุ้ยกินเบิดบ่ลุงตุ้ย
เบิดมีหมดแต่เต้นี่ฮะ
โอ้ยฮ้อนเด้อพี่น้อง
เกลี้ยงครับ
ตอนกินเที่ยง
ไปเฮ้ย เออ พอเนาะไข่แจ่วอีกบาด
ขยะเด้อ
นะพี่น้อง เฮ็ดแจ่วน้ำจิ้มบาดนี้พี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็เด้อ ปุ้นก็บ่ได้ลวงบ่ได้ลายดอกพี่น้องเอ๋ย ก็ซ้ำ
จังโลสาม
บ่ฮอด 2 โลเท่านั้นแล้ว
ว้าว
เออ
ข้าวปุ้นยังประมาณ 4 โล
ให้ป้าบัว 5 โล แม่บ่าวแป๊บ 5 โล ที่เหลือบ่าวน้ำแจกทีมงานเลย
จ้า เฮ้ย มันสิฮอดบ่เฮ้ย ทั่วเฮานะ
เออ นะ นี่ยุ่งยองๆๆ แล้วก็ได้โหลด
บ่จักนะ
ก็บอก
บักหลวงบักหลายหนึ่งนะเฮ้ย พี่น้องเอ้ย ไปเซเว่นแต่ผู้ใดลืม
มากิน
10 โล
มากินเดี๋ยวต้องก็อยาก อันโค้กเซเว่นอยู่บ่เฮ้ย
800 40 โล 40 โลกับ 1,600
ฟังเสียงเฮ้ย โอ้ย ก็มีแอนเฮ้ย โค้กเซเว่น
เฮ้ย เขากินอะไรโค้กเซเว่น
อ้าว เขาก็จับกรอกปากเราแล้วเฮ้ย เอ๊ะ เนาะ เนาะ เห็ดแจ่วพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้แล้วปานนี้จ้า
เจียวหวาน
เห็ดแจ่วหวาน
เจียวมันน่ะไม่เคยไข่ มันเน่าแล้วไปจัง
ไข่อีก ไข่โตบ่เฮ้ย เออ ตำรสบ่ เนาะ
ที่
ต้มน่ะไม่เคยน้ำ
ป้าบัว 5 โล แม่บ่าวแป๊บ 5 โล ที่เหลือบ่าวน้ำแจกทีมงานเลยจ้า
หมอ เราขึ้นเถอะบ่ นอน ใช่หมอลูก
เขาเอาแต่ไข่แดงเลยเนาะ
เอาแต่ไข่แดง
ไม่เป็นไร เราเอาหมดเลย
ไม่ เอาหมดเลย
จะได้ขุ่น
เอาคันเดียวเนาะ เออ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ไปจ้ะ
เอาเบิ่งใกล้ๆ นี่
นั่นน่ะแม่นนท์ได้หรอปะ
ยังบ่ได้ครึ่ง
เจ้าฮุกโลด
บ่
บ่ออก
ออก มันสิมุ่นเลย
มันบ่
มุ่นแล้วว่าข้อยเห็นคือสิตำอยู่
ก็ยังสิตำอยู่คือเก่า
ความหมายของข้อยน่ะ ข้อยอยากตำถั่วซะก่อน ข้อยจั่งสิมาตำไข่
ข้อยสิตำอยู่ได้บ่เฮ้ย
เอา จะเป็นว่าเอากล้องมาใกล้เนาะ นี่กระดำคือลืออยู่ มันจะได้จังสีขาวคือหมู่เด้
อยู่แต่ในเฮือน
ฮะ อยู่แต่ในเฮือน แล้วสิเอาหยังมากิน
ผัก อันนี้
กินแต่ผักแล้วก็ขี้เคี้ยวแล้ววะ
ขี้เคี้ยวคือไก่ อ่ะ ขี้เคี้ยวแล้ว
มันเลยไปเยอะข้าว
ขี้เคี้ยวและสมบูรณ์ ไก่ก็ขี้เคี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ย ไปซอยนุ่นนี่
ให้ซอยอยู่บ่นนท์
ซอย
มาดิครับ
ก็มาดิครับ
โอ้ย มันจะเสร็จแล้วครับ
จะเสร็จแล้วเหรอ นนท์จะเสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ย จะได้กินโค้กเซเว่น
ก็อยากกินโค้กบ่
อันนี้เย็น
โอ้ย บ่อยากกะแซ่บแล้วเนาะ เฮ้ย กินอุ่นๆ นี่กะแซ่บ
อุ่นๆ อีละ
กินฮ้อนๆ แล้วบ่ อุ่น
ๆ มันออกใหม่ๆ
เออ เนาะ อาจารย์ว่าเด้อ ก็จะกินแล้ว เอ้า มันคือบ่เห็นซะเฮ้ย
จักน้ำถั่ว
อีโคกเซเว่นพี่น้อง
เฮ้ย เขากินเป็นขวดโลดอันนั้นนะ
บ่ บ่ เฮ้ย แต่บ่มักตับถอกแดกเลยได้เฮ้ย จำบ่มัก
ไม่มีน้ำแข็งแล้ว กินอุ่นๆ
แดกเขาโลด
บ่ <laughs> รู้กันสองคน นางบ่มักโค้กเซเว่น นางว่า
กินแต่เป๊ปซี่
นั่นดี นางมักเป๊ปซี่ เออ มีการเป่า
กระเพาะสิบ่ขึ้น
เป๊ปซี่นี่แฮงใหญ่กว่าโค้ก
หรอ
โอ้ย น้ำตาล 0% แต่ว่าเฮ้ย
0% เฮ้ย
กินซะเนาะ มันสิบ่บาดคอจ่วยๆ บ่เฮ้ย
บ่เฮ้ย มันเก่าแล้ว
เขาลืมหมดเลย
แล้วบ่นน
ป๊าดโถ
เป็นแล้วแซ่บอยู่บ่โค้กเซเว่น
ในรอบ 1 ปี
บ่ กินน้ำอัดลม
เขาก็สิกินน้ำอัดลมเด้อ ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งเลย เอามาโคกนะ
แตกหมดค่ะ คาร่ำมาตั้งแต่ปีที่แล้ว จะมาฮอดปีนี้
บาดใส่ช่วยๆ บ่เฮ้ย มีให้ยาวๆ บ่
จังว่าอยู่ ลองนะ
ลอง
ลองไปลองมา ซีมมันนะ
ซีมจะนำกระตินเลยนะเฮ้ย
อยากกินโค้กเซเว่น
อยากกินโค้กเซเว่นเนาะ โคตรโคตรนะเฮ้ย
ตามไปหน่อย
มันดึงมา
ถ้ากินน้ำบ่อาจพี่น้องมันนี่นะ
จ้า
เพิ่นผู้เคยอันเฮ็ดอันน้ำจิ้มอันนี้แซ่บ
เอ้า ก็ว่านั่นน่ะ
เอ้า
ก็เคยกินฝีมือกันละบ่
ยัง
แน่
โตของว่าอยากเฮ็ดแจ่วหวาน ยามใดก็อยากกินแจ่วหวานอยู่ซะ บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ
เนาะ อันนี้ลายถิ่มแดดลงไปได้เฮ้ย
กลัวละผู้เป๋นี่มื้ออื่นก็จะสิแล้ว จังได๋
เนาะ นี่ ตัวนี้ ตัวมันกว่าแล้วนี่เนาะ
แต่ตัวเจ้าคือบ่หานง่าตัวนี้ออกบ่ นี่ง่าตัวนี้
บ่พอนน
บ่ เฮ้ย มันสูง
ในใส่กระเทียมตัวใส่อะไรเฮ้ย
ใช่แล้วมันเบิดส่ำนั้น
หรอ โอ้ พริกตัวนี้มันเผ็ดโพด
มันบ่เผ็ด บางพริกอันนี้มันบ่เผ็ด
ตัวดินตัวนี้แหละหน่อย
หน่อยก็สิได้มันเบิด
ตัวดินชุกอะไรเสิ
เฮ้ย มันบ่หวาน มันต้มเปื่อยเบิดเลย
บ่หวาน มันบ่ได้ใส่น้ำตาล ใส่อยู่อะ บ่ใส่ก็ใส่ให้มันหอมหน่อยหนึ่ง แล้วก็ต้มมันก็ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลจักหน่อย ให้มันหอมๆ ดี
พูดลงไปเลย
เนาะ เหรอ
แก้ให้เอาดิ
เกลือใส่กินหน่อย
อันพูดละเฮละเฮลงนะ
นี่เสือน้ำตาลเด็ดสะบัดดีบ่โอ้ย
เอาไข่ก่อน
ถอกแดกลงบ่ เออ ต้องไข่ต้มดอ
เอาลงมา
ตำบ่เฮ้ย
ตำ
เข้าปากเป็นอะไร หรอ
อันนี้คุณรั่ว
ยังเลย
มึงกับกระโพด
ผมว่าแจ้งเตือนเจ้าดังเนาะ
เฮ็ดแจ่วหวานพี่น้อง
ของไผ่ว่ากิน
ใส่ไข่มันจะขุ่น
โอ้ยอยากกินข้าวดี
ตึงตึงตึง
อีกตัวหนึงเฮ้ย ใกล้มือใกล้เว้นสิได้ไปบ้านน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย
เสด็จอำลาพาจากบ้านหวานเลยพี่น้อง
อัน เป็นรู้สึกว่าตื่นเต้น
เอา
เอาแขกไปล่าไอ้เฮ้ย
เหรอ
อีเจ้าของบ้านมันก็ อยากเตรียมนั่นเตรียมนี่แหละวะเฮ้ยถือว่าหมู่ไปมีน้ำอยู่น้ำกินมานั่งเบิ่งปากกันซุ่มร่วมนี่สิเป็นบ่
ขาหมูหน่อยตะล่างที่กิน
บ่ได้มีหมู ไก่ก็บ่ได้มี หมูก็บ่มีหยังก็บ่มี
ก็อยู่นำกันบุญนึงก็ไปสองสามคนก็ออกอยู่วัด
บ่ เจ้าสิบ่เป็นอยู่น้ำจดน้อยน่ะบ่
ตัวนี้อยู่ในบ้าเว้ย
เออเจ้าไปอยู่น้ำบ่เวทซะ
เอาเวียดมารับ
อาดได้ซะ บ่ละตุ้ยอาดได้ซะ ไปหายายไว้บ่แถวบ้านเวิร์นบ่
เวิร์ดคุณ
บ่เขาสิไปอยู่อันนั้น
อยู่ไส
เขาสิไปอยู่ขมวน
ขมวน เนาะ
ได้
ไปบล็อกแก้ว
จะคือสิไปไก่แท้
เอาพอแล้วเฮ้ย เจอน้ำตาตัวนั้น
ยังไปสิมีให้ฮะ
เอา ใส่น้ำปลา
ใส่อยู่ที่ตะวามันบ่หลายผดบ่น้ำ
อันนี้เด้อเฮ้ยใส่อะไรเฮ้ย
เฮ้ยมันหลายผดเนาะน้ำนี่เนาะ
มาเล่นนี่เฮ็ดอะไรมาเล่นนี่
เออใช่ใจนี่ หลายผดเนาะเฮ้ยน้ำนี่เนาะ
อย่าพาว
หรอ
ซอยเฮ็ดอะไรฉันบ่เคยใส่หมักเล่นจักเทื่อ
อย่างมา
เออเห็ดสมใส่มะขามก็ซอยชนิดโลด ถ้าเป็นไรนะเฮ้ยมันจะได้กินน้ำแน่ ได้พี่
เหรอ
แล้วตุ๋ยเฮ็ดหยัง
ผูกเปให้โพ
เปียโพก่อนอยากจะดู
คนว่าจะแพงเนาะไม่ไง
จ้า
หาจะได้เนาะแนวนี้นะเนาะผู้หญิงบอบบางแนวนี้นั้น แบบพงแบบพื้นก็ได้ เฮ้ยอุกอ่างเด้เนาะผู้หญิงบอบบางนี่ หาจะได้ปะคอเด้อพี่น้องเอ้ย ไม่อยากได้มาแต่งอ่ะเด้อ
เอาไปตำ
เออบ่ตามได้น้อยเอาเข้าใจนี่โลด
ใช่หยัง
ใจหมอน้อย
เหรอ ไม่รู้ อันนั้นก็ซอยจ่ายตั้งนานแล้ว
ใส่หมอน้อย
เอามา
ไม่ใส่น้ำตาลจะเด้ มันน้อยมันหลายโพดบ่ตักน้ำอี
เนี่ยทีม
นี่บ่เนาะ อีกเด้อจะไปทรดีเออของบ่เฮ็ดจะเด้อลวกหัวลวกหางกับก็ตุกกับพันเลยล่ะเด้อจ้า
เพิ่นบ่อยู่ดอกอยู่นี่นะ
มันบ่อยู่ดอกเนาะเฮ้ยเชียร์ตึมๆอยู่มันบ่อยู่ดอก
เพิ่นอยู่ต้นกล้วย
เออบ่เห็นดอกเนาะ
บ่เพิ่นบ่อยู่ดังนั้นนี่นะเพิ่นบ่อยู่ต้นกล้วย
ได้ ถอยใหม่บ่นี่แม่ไง
เอาเฮ้ยไปจังหมากอะไรยังไง
เอามาใส่โลด3 4พูดมันชม
เนี่ยขนาดนั้นก็เอามาถ้วยนี่เอาลากมาให้นี่
อีกแล้วป่ะเฮ้ย
พี่โอนให้ 2,500 เด้อล่า500ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว เลี้ยงทีมงาน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ก็จะได้เหมาก๋วยเตี๋ยวแล้ว งั้นพรุ่งนี้เราก็ควัดถั่วดินเด้
ตาคอยสีมาก่อนนะครับ
ถ้าทำไมเราต้องการเงิน
เนาะเฮ้ย
เออ
เฮ้ยฮะสิกินเบิดบ่ก๋วยเตี๋ยวนะเฮ้ย
เนาะเฮ้ย
เอาเนี่ยมาซ้ำเป็นยังมื้อนี้
โอ้ปะเช้าเดี๋ยวเร็วค่ะโบกมือลาอย่ามาหามาใกล้เด้ออย่ามาได้ยินชื่อคันแถวนี้
บ่ได้กินบ่ได้บางนึงนี่นะน้ำบ่ได้กินบ่ได้สิแตกบ่บางนึงนะ
เธอนั่งงอกนั่งบอกกิน
เออเธอบ่สิแตกก็จังเข้าไปเอามาซ้ำค่ะ
ไว้ให้ซื้อก๋วยเตี๋ยว ก็สิมาซ้ำอีหยัง
จ่ายยังก๋วยเตี๋ยวไปสิแตกบ่
เบอร์
เธอทราบบ้านยังค่อยซื้อถ้วยละ50 บาทถ้วยพิเศษ
ถ้วยละ เด้อ
ใส่ลูกชิ้นพี่น้องสมทบน้ำยูจ้าไม่ใส่คอยหาน้ำตาลบ่เห็น
นี่
อ่ะพี่น้องมามุมนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยเอาเสียงนะ เออ
ต้มให้มันเปื่อยๆบ่
เออ
โอ้ยแต่ที่กะสิบอกกูเถอะกูซอย
เอาแทงกับมือเลย ไปอีกแล้วพี่น้อง ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว มุมกับมุมเดิมกันแล้วกันจ้า
ทำไมยัดนอซับบีแข่งอยู่
เจ้าเหี่ยวเซอร์ บ่ อาจจะเหี่ยวเซอร์นะ
ป้าบ่ายโมงล่ะ
ยังไม่ทันได้กินอยู่พี่น้องบ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงแล้วจ้ายังไม่ได้กินเลย
เออ
เออ
พี่ขยอดออกนั่น
โอ้
โผดโผ
ว่าลาบบ่เป็นแต่ที่ว่าลาย
น้ำ เจียวหวานก็ต้องหวานนะเนาะ
สูตรไหนวะทำไมต้องใส่อันนี้ด้วย
เอ้ย
ใส่มะเร็ง
ใส่มันนี่กินไหมเจียวว่า
ไม่เคย
เธอเคยใส่แต่ผักกัดขามใช่ไหม
น้ำมะขามเปียก
แต่มันไม่มีไง
นี่ไงก็มะนาวไง
เฮ้ยมันบ่ได้แม่นมันยังบ่ได้อันนั้นเด้อ
มะนาวก็ได้
มันจืด
มะนาวก็ได้
ใส่นี่แต่แซ่บอร่อย
เอาลงทอดยำได้
ปุ๊กระชอยกับ
แล้วก็ต้มให้มันเปื่อย
น้อยละลายคนน้อย
ลงโลดมันแซ่บ
มันสีส้มติโป้
มันสีส้มอีหยังเออกูแห้งยังมีบางหน้าตื้ม
หรอ
สมๆหวานๆเผ็ดๆเปรี้ยว
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานมันสีส้ม
เนาะ ว่าจะ
ไม่สม
ตามเฮ้ย ขออนุญาตพี่น้องเด้อไก่หนากล่องปุดปัดปุดปัดกับขอโทษกับพันละลายเด้อพี่น้องเด้อ อะไร
นักวิชาการลาย
นักวิชาการลายจ้าลายสร้างลายเซฟพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาตามเฮ้ยตามเอาไปลงเฮ้ย สูตรไผสูตรมันพี่น้องเอ้ย พอแล้วน้อยมันเผ็ดแล้ว
บ่ได้กูตำไข่มันแหลกเลยนะ ขายกับข้างคืน
ขายค้างคืน
ทิศหนึ่ง
ทิศหนึ่งแล้วบ่เฮ้ย อ้าว นี่บ่มีผู้ซื้อได้ใส่เฮ็ดแนวใดซั่นนะ ก็ได้มาขายคือเก่า แต่ว่าเอ้ย โอ้ กินอันนี้ลงไปแล้วแซ่บได้บัดนี้
แหน่ อันนี้ ไม่ใช่กินอะไรบัดนี้นะ
เอาลงหม้อเฮ้ย
ฮะ เหรอ เอาลูกตุ่มนี่นะ มันก็ฮ้อนแต่ว่า
อ้าว ก็ฮ้อน แต่ว่าตัวสิเฮ็ดอะไรซะ
เดี๋ยวว่าจะมาเทใส่นี่
บ่ จะลงหั่น ลงหม้อหั่นโลด
ฉันไม่เคยอ่ะ ไม่เคยทำอ่ะทุกคน อาชีพสูตรนี้เหรอ
ลงไปจ้า สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากันเด้อ สูตรไผสูตรมันจ้า ย้ำ
เหรอ
โอ้ เจ้าว่าโทษว่าเจ้าแพงผัวเนาะแม่ใหญ่ โพดโพเนาะ ผูกให้ โพดโพ โอ้ ผูกโป๊กผูกเปะให้
เปก็หนักอยู่ 4 โล
บ่คุ้นฉันนี่
บ่คุ้นแล้วแนวบ่ได้ติดไข่ดิบ
สู้กับคุณ
มาอ่อน
สูตรนี้ สูตรนี้ฉันมาเล่นด้วย
เจ้าเป่าลงทั้งเฮานี่เฮ้ยมันต่ำ
แล้วทางเฮาในโฮมันต้องกูเลิกต่ำ
เอา พี่น้องเอ้ย
ล้างโคก
น้ำล้างโคกก็ละแซ่บ โอ้ย แซ่บหูเด้ นอน พาลูกชิ้นให้ได้ลูก
แซ่บกว่านี้
คนด่านะ
นี่เลย นี่น่ะนะ
ใส่เอาหรอกเอิ้นมีหุ่นมีหินไปสัก
คือขี้ละตุ
ขี้หันลมเนาะ
ขี้จ้าแล้วแต่จ้าไปขี้นะ
ถ้ามีได้ขี้ เขาเข้าไปตด
ไผเนี่ยบ่มีเฮ้ย ได้มาใส่นน ถุงยางในสอบทานนั่นแหละ ฮุบมาโลด เอามือซบใส่ถุงยางแล้วก็เอามา ทานน่ะนน นนทานน่ะนน
ซีช็อกโกแลต
ทานนั้น เอามาใส่ไหม
ซีช็อกโกแลต
ถุงยางนะหั่นแล้ว ถุงยางนะหั่น ทาน
เอาเลย
เอาพักส่งโฆษณาจักเล็กหน่อยพี่น้องเอ้ย เอาปรุงอีกหน่อย โอ้ เบ้อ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  พี่บ่ได้บอกไตเบ้อเอ้ย ปวดโพ โอ้ โป โป โอ้ เนาะ โอ้ย ปวดโพ ปวดว่าตกคนใส่เนาะเอ้ย
มวยพลังทางไส้เอามา
ปวด โอ้ เนาะ โป โอ้ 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 โอ้
เลือดไก่ใส่ยังสิน้อยแท้
โพดโพเด้อ โอ้ ตาย ตาย ตายตายพี่น้อง มื้ออื่นน่ะ คันบ่เห็นบ่าวอาจลงคลิปแล้วจั่งใดกันเนาะ
มันตาย
ตายเด้อพี่น้อง <laughs> บ่าวหวานถามหาเด้อ เออ อาโกย บ่เหลือใจบ่เฮ้ย อะไรก็บ่พอ บ่พอบ่เฮ้ย
ซื่อๆ อยู่
ซื่อๆ อยู่บ่ <laughs> แจ่วหวาน แจ่วหวานบ่แม่นน้ำข้าวปุ้นแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อ
แจ่วหวานสูตรบ่อา
บ่ได้ไปสู่ข้อยเด้อ เจ้าเฮ็ดเด้อ
อีบ้า เออ บ่ เธอบอกว่าใส่หมากหลอกหมากเล่น ฉันน่ะบ่เคยใส่เบิด
หวนบ่มีปากคาเพิ่นก็ใส่หมากเล่นแต่ว่า
โอ้ย
เนาะ
นี่ ฉันบ่เคยเด้
น่ะ
มะขามหยิบบักนาวจวดลงแล้ว
หรอ
ว่าเอาหมากเล่นมาต้ม นี่คือ
ยังเนาะบัดนี้ ยังเนาะบัดนี้ คือหลายเหตุการณ์แท้เนาะ ปวดโพ
ฉันก็บ่เคยต้มอีกแล้ว
อ่ะ ซิมเฮ้ย
ฉันบ่เคยต้มนะ มีแต่ตำ ตำ เอ้ย ตำใส่โก้งแล้วก็ลด ลด ลด แล้วก็ซีด ซีด ซีดอย่างนี้แล้วก็
หรอ
กินโลด
อ่ะ พอแล้วเฮ้ย
หรอ หมากเล่นยังมีเปย
โอ้ โพดโพเนาะพี่น้อง โพดโพ
แจ่วเด้อ ข้าวโพดโพดซ้ำน้ำข้าวปุ้น ข้าวปุ้น 10 โล 20 โล
เออ ฮะ อย่าเฮ็ด
ใส่สลัดไปซีเด้อ ฉันถอกออกเลยเด้อ เอาพริกตัวละลายโพดเฮ้ย แต่สิเผ็ด เผ็ดแบบจางๆ เป็นอะไรเฮ้ย เป็นอะไรเฮ้ย เกลือ ไตถามหาแล้วเฮ้ย สิได้พอกไตเข้ามือนี้แล้ว
เกือบไม่ลงเลยเนี่ย
พอแล้ว
มีส้ม
มีส้ม
ส้มมีหวานหนู
หวานอย่างเดียว
น้ำตาลเบิดทงหนึ่งพู้น บ่หวานสิไปอยู่ไส
นำไปหาใบผักบงมาเฮ็ดส้มมาให้กินแน่
ค่อยดู
ค่อยสิใบดอกแล้วจะเฮ็ด
เอามาโลด ก็สิคั่นดอก
อาลีนี่อ่ะ
เออ
อาลีที่อ่ะ คั่นเป็นบ่
โอ้
ค่อยสิเอาคั่นใส่ใบกะหล่ำ หกกะหล่ำ
เออ เบอร์แก่ๆ นะ คั่นให้เขากินโลด เขาสิเอาใบดอก
เฮ้ย เอาใบอันตัวแก่ๆ นะ ตัวเขียวๆ นะ มาคั่นให้น่ากิน
เนาะ
เออ แต่ว่ามากินแต่เฒ่าๆ
มันอันบัดอันผู้ชายมันมากินแต่ผู้หนุ่ม
ๆ แซ่บๆ เด้อเฮ้ย
มาซีมแน่ อีเจ้าของผู้เฮ็ด
เอ้า ก็บ่ได้เฮ็ด คันมันแซ่บจะว่าข้อยเฮ็ด เป็นไงเฮ้ย
พระตุ้ย
พอแล้วบ่จัก
แล้วผักหญ้ามันคือมากินข้าวแท้
พอแล้วบ่จักเฮ้ย
ผักหญ้าแล้วมันคือมากินข้าวแท้
มักกว่า
ผักหญ้านะมันคือมากินแต่ข้าวแท้
ก็มักกว่า
ขอชิมนะ
วัดบักนนท์นี่พายังมีได้เท่าสักมันยังกิน
จางอยู่
เป็นบ้า คนจะหากินผู้เฒ่า
เออ หวานน่ะจางอยู่
อ้าว
จะแม่นว่าบนสั่น คิวต่อไปพี่น้อง ต้มลูกชิ้นเนาะ บ่ได้กินข้าวพี่น้อง ยังบ่ได้
เฮ้ย เปลือกมันเอาไว้เองนะเฮ้ย
ตัวไว้เฮ็ดหยัง
หลักเลย
หรอ
โอ้ มันสิบ่เผ็ดบ่นี่เนาะ
เออ โนน โนนกับโนน โนนอยู่
ไอ้แน่ตี
จักสิพาเฮ็ดจังดี
บ่เลยมันก็เป็นคำแต่ว่าอย่าไปเป็นคำนะพี่น้อง
เพื่อสิได้กินบ่าย4บ่าย3เบิ่
มาว่าเด้อ
ซอยละลายได้ไหมหอมนะ
จะบอก
เจ้าบ่ทันได้เฒ่านะน้ำเจ้าบ่ทันได้เฒ่านะเอ้ย แล้วว่าตัวที่เฒ่าแล้วบ่
เอาได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
มันไม่ขุ่นซื่อ
โอ้ยแนวว่าไข่สุกกับไข่ดิบน้ำมันขุ่น
บ้า
น่ะข่อยบ่ได้เคยได้ใส่ไข่สุกแต่เคยใส่แต่ไข่ดิบ
สูตรใจนี่แหละ
ประจักษ์รับเธอและสูตรเธอเด้ออันนี้นะบ่ได้แม่นสูตรฉัน
ไม่ใช่สูตรฉันสูตรฉันไม่ใช่มักเล่นเด้อ
อ่ะสูตรฉันก็บ่ได้ใส่ไข่สุก ได้สูตรไปสูตรมัน โอ้ยแม่ใหญ่มันกวนมาทางนี้แม่ใหญ่
มันง่ายมาถ้าเรากินมันง่าย
พี่ไปได้จะไปฟันจะจ่ายยังจะพูด
ห้วยห้องแนวลมมาทางนี้
ชอบโลกอันนี้อยู่จ่ายยังจะบ่ลง
<laughs>
ออกไปจ่ายยังลบ
สิขากันตายเลยนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหนาวดิ
ที่แรกบงมดงามอีมือแรกมันเอามากดประสาทไปเยย
จะมันมาทางไหนบอก
มันขึ้นนะนี่ได้รูปนี่หูมันออกกับขึ้นในเงาเงาอยู่
ทำไมมากวนแล้วประสาทหึ่งบ่
ก็ออกมาหล่อเฮ้าหมดทีแล้ว
แน่จะเป็นเยี่ยงตะกะแตนมือสะมือแรงนี่นั่นผู้ใดสิว่าส่งขอยกับน้ำ
โอ้ยจักยานเพื่อมาหล่นอันพุ่นละ250สิมาส่ง
มาส่งด้วย
ลวกก็เด้อพี่น้องเด้อ
ใช่รถมันไปเฮ็ด
ลงเฮ้ยเอาผักลง
คนอื่นนี่ก็
ผักก็ขี้เจ็บท้อง
โอ้ยขี้หัดแดกเนี่ยนะ
ลงพี่น้องจ้านี่แหละก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วแหละใส่หอมนี่ก็ได้แซ่บบ่แซ่บกับฝีมือเบ้อเอื้อเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวว้าว
เก่านะก็มันอยากง่ายลังเลยเพราะมันบ่ลุกมันแล้ว
โอ้มันฮ้อนเนาะ
เธอเป็นอะไรกับขนฉัน
ซิมีก็เด้อ
ชิมอีกบ่เฮ้ย
จ้ะ
ตอนนี้กำลังลวกลูกชิ้นอยู่พี่น้อง
กินด้วยแหละตุ้ย
ห่อนกับบ่บอก
<laughs>
จางลูกจังหน่อย
จาง
โพดโพ
ป้าแล้วตาย
พี่น้องเอ้ยค่ะก็บ่เห็นมืออื่นโลกคลิปแล้วจะได้ก็แจ้งกู้ภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาฉันตายบัดพ้นนั้นปลาทู่เข้มจนติดตายเพราะว่าจาง
พอตื่มเกลือแล้วว่าเนี่ยตื่มน้ำปลาเนี่ยตื่มก็ขวดแล้ว
ขอโทษแหละเอาละพี่น้องเอ้ยเนาะก็จะเข้าเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้ติดตามคลิปหน้าจากช่องมาเอื้อกันแล้วกันไปแล้วพี่น้องไปแล้วจ้าสบายดีจ้า นอนไปแล้วลูก